สวัสดีครับ ผมตัวจากทีมติดตั้งนะครับ วันนี้จะมาอธิบายวิธี การเซตประเภทใบงานนะครับ ในส่วนของงานซ่อม เออประเภทใบงานเนี่ยจะแสดงตรงไหนนะครับ ก็จะแสดงตอนที่ผู้แจ้งซ่อมนะครับ กำลังจะแจ้งซ่อม มันจะมีประเภทใบงานขึ้น ซึ่ง default ของระบบเนี่ยมันคือทั่วไปนะครับ แต่เราสามารถเซตประเภทใบงานได้ ว่างานนี้เป็นงานเกี่ยวกับอะไรนะครับ อย่างตัวอย่างก็จะเป็นอย่างงาน breakdown นะครับ เครื่องหยุด งานเครื่องกล เอ็ม ซี นะครับ งานไฟฟ้า อี อี แล้วก็เกี่ยวกับระบบประปานะครับ ซึ่งถ้าเราเซตไว้ในรูปแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเลือกงานประเภทไหนก็แล้วแต่ นะครับ ใบงานมันก็จะถูก ติดประเภทใบงานไว้ตามที่ผู้จ้างซ่อมเลือกนะครับ แต่ว่าตอนที่มอบหมายงานหรือแจ้งงานให้ช่างเนี่ยก็จะเห็นทั้งหมดนะครับ แต่ในกรณีที่เราต้องการแยกว่าถ้าเป็นงาน breakdown เราต้องการให้เห็นเฉพาะช่างกลุ่มนี้เท่านั้น เราก็ต้องมาระบุแผนกของประเภทใบงานนั้นๆนะครับ และเราก็ต้องไปเซตแผนกที่เมนูรายชื่อผู้ใช้งาน ของแผนกนั้นๆด้วยนะครับ แล้วเวลา เราเลือกแจ้งซ่อมประเภทต่างๆ ซึ่งถูกระบุแผนกไปแล้ว ก็จะเห็น คนมอบงานกับคนรับงาน ก็จะเห็นเฉพาะคนที่อยู่แผนกเดียวกันกับประเภทใบงานนั้นๆเท่านั้นนะครับ วิธีการเซตก็แค่กดเพิ่มประเภทใบงานนะครับ แล้วเราก็ใส่ชื่อประเภทใบงาน จากนั้นเราก็กดว่าอันนี้เป็นของแผนกไหน แต่ถ้าเราไม่ได้ระบุแผนก แบบตัวอย่างนะครับ เราก็จะเห็นคนมอบงานกับช่างทั้งหมดนะครับ สำหรับ วิธีการเซตประเภทใบงานก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ